สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเรียนทำแซนด์วิชกับพี่หน่า อยู่กับพี่หน่าชุติพันธ์สุรนาถเชียนันท์นะคะ มาถึงแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วย วันนี้หนามาพร้อมกับครีมทาแซนด์วิชหน่านะ สูตรครีมโบราณ ที่เอาไว้ใช้ทำแซนด์วิชโบราณ แล้วก็สามารถตกแต่งหน้าขนมปังได้ด้วยนะคะ
เริ่มลงพุท
สวัสดีครับน้องพุธ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับน้องพุธคนพงสุรนาถเชียนันท์ด้วยนะคะ
ดูเต้นให้ดู
กำลังเต้นอยู่ข้างๆนี้เลย <laughs> เป็นกำลังใจให้กับแม่แล้วก็คุณผู้ชมด้วยขอบคุณมากๆเลยครับลูก ไซส์นี้จะเป็นไซส์ขนาดปริมาณที่ 500 กรัมหรือว่าครึ่งกิโลสำหรับครีมทาแซนด์วิชสูตรโบราณนะคะเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการเคี่ยวน้ำตาลจนเป็นคาราเมลค่ะหนาไม่ได้ใช้ส่วนผสมที่เป็นน้ำมันนะคะ ฉะนั้นแล้วลูกค้าที่ทานก็สามารถที่จะไว้ใจแล้วก็วางใจได้ว่าเวลาทานไป จะไม่ได้รู้สึกถึงของการกินน้ำมันเอาเป็นว่าเดี๋ยวลองชิมดูเองแล้วกันว่ารสชาติจะถูกใจแล้วก็ถูกปากขนาดไหนแต่สำหรับคลิปนี้หนาจะมาคุยให้ฟังแล้วก็จะมาทำให้ดูว่าครีมทาแซนด์วิชหน่านะสูตรโบราณครึ่งกิโลกรัมสามารถทาขนมปังได้กี่แผ่นนะคะ ครึ่งกิโลกรัมเนี่ยทาขนมปังได้กี่แผ่นวันนี้ นำมาพร้อมกับ
คุณผู้ชม
ขนมปังฟาร์มเฮาส์นะคะว่าไงลูก
ไปฉี่ก่อนคุณผู้ชม
ได้เลยครับลูก
ไปเต้นก่อน
เต้นก่อนอ่ะน้องพุทธเต้นก่อนนะแต่ก่อนอื่นนี่เราต้องมาเทก่อนค่ะครึ่งกิโลกรัมเนี่ยถ้าเราจะใช้ให้ดีแล้วใช้ให้หมดนะคะหากล่องทัพเปอร์แวร์กล่องพลาสติกมาใส่ที่มีฝาปิดมิดชิดเนาะเวลาใช้เสร็จแล้วก็จะได้ปิดเก็บเวลาเก็บครีมแซนด์วิชโบราณไม่ต้องเอาเข้าตู้เย็นนะคะจะเอาเข้าก็ได้นะแต่เพียงแค่ว่าถ้าเราเข้าตู้เย็นเนี่ยความหนืดความข้นเขาก็จะมีเพิ่มมากขึ้นนะคะถ้าเกิดว่าเอาไว้ในอุณหภูมิปกติเขาก็จะเหลวแล้วก็ใช้ง่ายเนาะ ไม่มีส่วนผสมของไข่ ฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลใจเรื่องการเสียนะคะ เวลาได้ไปแล้ว ข้างนอกจะเป็นถุงสุญญากาศก็ตัดเลยค่ะ กรรไกรตัดมีดตัดก็ได้นะแต่ว่าระมัดระวังมือหน่อยนะคะ ตัดออกอย่างนี้ สลากนี้สแกนได้นะคะสแกนมาที่ YouTube หรือว่าสแกนไปที่ Facebook Fanpage ของเราก็ได้ ข้างในนะคะข้างนอกเป็นถุงสุญญากาศวันหมดวันผลิตวันหมดอายุก็จะอยู่ที่ถุงนะคะ ข้างในก็จะเป็นถุงซ้อนถุงแบบนี้นะคะเราเลือกแพ็กเกจเป็นถุงค่ะเพราะว่าเราอยากให้คุณลูกค้าใช้ให้หมดเกลี้ยงหมดเกลี้ยงยังไง นะคะไม่ดูเวลาที่คุณได้รับครีมทาแซนด์วิชหน่านะถุงข้างในถุงจะมีซ้อนถุงอยู่ข้างในอยู่2ใบจะดึงหัวก็ได้แต่ถ้าเป็นพี่หน่านะ พี่จะ รีดก้นข้างล่างนะคะ ตัดค่ะตัดรูเล็กรูใหญ่ก็ได้เศษมันก็ทิ้งที่ถังขยะไปนะคะ แล้วก็ บีบใส่ ภาชนะที่เราเก็บไว้ หรือถ้าเกิดว่าใครที่จะเอาไว้บีบนะ
คุณผู้ชมดูเสีย
ไม่ต้องใช้ไม้พายบีบก็ได้ ก็จะกลายเป็นกรวยบีบ บีบเอา บีบแล้วค่อยแต้มเอา อย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวก แต่นี่อาจจะรีดให้ดูนะ เวลาได้ของไปรีดให้หมด อย่าให้เหลือติดถุง เลยแม้แต่หยดเดียว พอถึงตอนที่คุณทำแล้วเนี่ย คุณจะเข้าใจเองว่า ไอ้ที่มันติดอยู่ถุงเนี่ยเป็นของสำคัญแล้วก็มีค่ามาก
คุณผู้ชม
หนึ่งหยดก็สามารถทาขนมปังได้หมดเลย
แม่ให้คุณผู้ชมดูออกกำลังกายหน่อย นี่
โอ้โห สุดยอดมากเลยครับลูก
เต้นออกกำลังกาย
ตอนนี้น้องพุทธกำลังเต้นออกกำลังกายให้คุณผู้ชมชมอยู่นะ <laughs> ใช้ไม้พายค่ะ ใช้ไม้พายหรือว่าอะไรก็ได้วัตถุดิบอะไรวัสดุอะไรก็ได้ เป็นพลาสติกก็ได้นะ
เอานี้ไปทิ้งให้
ที่มันแบบเรียบๆหน่อย
แม่
นะคะ เอามารีดค่ะ ใครคิดว่าถุงมันหนาเกินไปก็จะแกะถุงที่มันซ้อนกันอยู่ออกก่อนก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ เมื่อกี้เหมือนแบบว่าเหลือนิดเดียวใช่ไหม แต่พอรีดรีดรีดก็ เหลือเยอะเลยนะ
แม่รู้กดเพลงแม่
บีบใส่ถุงค่ะ <laughs> บีบออกจากถุงค่ะ แค่นี้ก็ยังไม่หมดนะ เราต้องรีดต่อนะคะ เห็นอย่างเงี้ยยังมีค่านะคะ เอาให้เกลี้ยงเลยค่ะ เอาให้เกลี้ยงค่ะ นี่เขาเรียกว่าใช้ทุกหยดคุ้มค่าจริงๆ เอาอีกไหมยังเอาอีกก็ได้นะ ว่าไงครับลูก หอมไหม หอมมากค่ะ น้องพุทธบอกหอมมาก
ไม่ใช่เจ้าแค่เด็ก
ขอบคุณครับลูก
พ่อกูทำอะไรดู
<laughs> บางคนบอกว่าพี่หน่าไม่ต้องรีดขนาดนั้นก็ได้มั้ง
คุณผู้ชม
หน่าตอบว่าไม่ได้ค่ะ จริงๆทุกหยดมีค่านะคะ
คุณผู้ชมดูดิ
เดี๋ยวตอนที่คุณทำแล้วคุณจะเข้าใจว่า
คุณผู้ชมคุณผู้ชม
แค่นิดนึงเนี่ย
แม่
มันก็มีค่าจริงๆ
น่ะให้คุณผู้ชมดูหมุนยิ้วหน่อย
หมดเกลี้ยงถุงนะคะ นี่แหละคือวิธีการรีดน้ำสลัดออกจากถุงแพ็กเกจนะคะ ง่ายไหมง่ายนิดเดียว ตอนนี้เราก็ได้ครีมทาแซนด์วิชหนาหน้าที่เป็นสูตรครีมโบราณนะคะ ใส่กล่องทัพเปอร์แวร์ไว้เพื่อใช้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ไม้พายของนา ทีนี้เราจะมาดูกันต่อ ว่าถ้าครีมทาแซนด์วิชหนาหน้าสูตรโบราณครึ่งกิโลกรัม สามารถทาขนมปังได้กี่แผ่นนะคะ ขนมปัง1แถวจะมีขนมปังที่เราสามารถใช้ได้ไม่รวมหัวท้ายอยู่ทั้งหมด18แผ่นนะคะ ถ้ารวมหัวท้ายก็จะเป็น20แผ่น เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะ หัวท้ายไม่ทาแล้วกันเนาะ หัวท้ายไม่ทานะคะ มาพร้อมแล้ว <laughs> เกลี้ยงไหมคะ เกลี้ยงนะคะ บอกแล้วว่าทุกหยดมีค่ามาก ถ้าเหลืออยู่แบบ ถ้าสมมติว่าเรากำลังทาทาไป สักนิดนึงนะ ถ้าเรากำลังทาทาไปแล้วมันแบบว่า ตรงนี้มันไม่มีอ่ะ มันจะรู้สึกแบบ แล้วมันจะอร่อยไหมใช่ไหม ฉะนั้นแล้วถึงบอกว่าทุกหยดมีค่าจริงๆนะคะ ใช้ให้ครบ ใช้ให้คุ้ม เกลี่ยให้หมด กรีดให้หมด อย่าให้มันหก อย่าให้มันหยด <laughs> เสียดายมาก โอเค ถือว่าเกลี้ยงนะ ถือว่าเกลี้ยง ภารกิจทาเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมานับกันว่าได้ทั้งหมดกี่แผ่นนะคะ ง่ายสุดนับเป็นคู่ก่อน เพราะน่าจะเป็นคู่ไว้เนาะ อ้าว เกลี้ยงนะคะ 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 ไป ทีนี้ก็มานับกันว่าได้กี่แผ่น อันนี้ประกบคู่นี้ 1นะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เอาใหม่นะ อันนี้10คู่ เรียกว่า10คู่นะคะ 10คู่ ตั้งนี้10คู่เอาไปลบไป10คู่11 12 13 14 15 16 17 18 19 20อันเนี้ยเป็น20คู่21 22 23 24 25 26 27 28 29อ่ะจบที่30คู่กับเศษอีก1แผ่นนะคะ30คู่ก็คือ60แผ่นถูกไหม1คู่มี2แผ่นแล้วก็เศษอีก1แผ่นฉะนั้นสรุปเลยนะคะว่าครีมทาแซนด์วิชหนานะครึ่งกิโลกรัมสามารถทาขนมปังเต็มแผ่นทั่วแผ่นออกมาแบบนี้ได้ทั้งหมด60แผ่น61แผ่น 61แผ่นนะคะทาขนมปังได้ทั้งหมด61แผ่น